สวัสดีครับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ส้มปลาอ้อยเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมาส้มปลาอ้อยนะครับนี่ครับนี่ครับ
เมืองป่าอ้อย
บรรยากาศเศร้าๆนะครับ พาพี่น้องมาส้มปลาอ้อย หลังจากที่เฮา
ใส่4TREE
ใส่4TREEมาแล้วนะครับ นี่อันนี้ประมาณ2ครั้งนะครับ ประมาณ2ครั้งนี่ เพราะว่านี่อ้อยนี่อยู่ประมาณที่4เดือนนะครับ
โอ้
อ้อยนี่อยู่ประมาณ4เดือนนะครับแต่เขาใส่มาแล้ว2ครั้งนี่ครับนี่ครับ แล้วก็ ประหยัดต้นทุนนะครับ นี่ครับประหยัดต้นทุนนี่จังว่าเฮาเป็นยังคือต้องมาใส่4TREEผู้ใดก็ว่าแต่4TREE 4TREEหมายความว่าจังไดนะครับ เพราะว่าเฮาก็เปิดใจมาใส่4TREEก็เพราะว่าปุ๋ยมันแพงเนาะ ปุ๋ยมันแพงนี่ครับนี่ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นป่าอ้อยเนาะ
ครับอันนี้เป็นป่าอ้อยนะครับ
อันนี้เป็นอ้อยพัน
พันธุ์ขอนแก่นนะครับ
ธุ์ขอนแก่นเพราะว่าเฮาเอามาแต่ขอนแก่นเนาะ
ครับ ครับนี่
นะครับเป็นพันธุ์
คือพันธุ์ขอนแก่นนะครับเพิ่นจะ ลำใหญ่
ลำใหญ่
ลำใหญ่ลำสูงดีนะครับ
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีนะครับเพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้ออกดอกนะ
อัน
นี่พันธุ์นี้
โอ้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ไม่มีดอก
ครับเป็นพันธุ์ที่บ่มีดอกนะครับพันธุ์นี้นะครับ
โอ้จะสีแตกต่างกับพันธุ์อื่นอยู่เนาะ
ถ้าเป็นพันธุ์อูทอง เนาะถ้าเป็นพันธุ์อูทองเนี่ยมันจะมีดอกนะครับ แล้วก็น้ำหนักมันจะสู่ขอนแก่นบ่ได้
โอ
ครับพันธุ์ขอนแก่นนี่จะน้ำหนักดีกว่านะครับ
้ โอ้
แล้วก็ลำใหญ่กว่านะครับนี่ลำใหญ่กว่านะครับ ลำใหญ่กว่าแล้วก็น้ำหนักดีกว่านะครับนี่
โอ้
พันธุ์ขอนแก่นนี่ครับบางคนก็ใส่อูทองนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าของผมนี่ใส่ขอนแก่นนะครับนี่ครับ
พันธุ์ขอนแก่น เฮาปลูกมานี่ได้จักเดือนเลยครับพันธุ์ตัวนี้
นี่ประมาณ
อ้อยตัวนี้
4เดือนนะครับ
อันนี้คือ4 เดือนแม่นบ่นี่
4 เดือนคุ้มยาได้แล้วครับนี่4เดือนคุ้มยาได้แล้วครับ
โอ้4 เดือน
แต่ก่อนเขาบ่เคยใส่4TREEจักเทื่อเนาะเขาใส่แต่ปุ๋ยเคมีเห็นบ่เพิ่นจะบ่ค่อยแตกปานใดนะครับ
โอ้แตกก็แตกหน่อย
นี่เพิ่นจะ แตกก็แตกน้อยนะครับ
บ่เกิน 4-5 ต้นเนาะ
นี่ครับต้นนี้ตะกี้เกิดมา4ต้นเนี่ยเกิดมา4ต้น พอใส่4TREEครั้งที่1ครั้งที่2นี่โอ้แตกมา
เบิ่งพี่น้องเต็มเงาเนาะ
<laughs> เป็น10เลยนะครับ
เป็น10พุ่นนะ
10เลยนะครับนี่ครับ
โอ
นี่ครับ
้ โอ้พุ่น
นี่ครับเป็น10เลยนะครับใส่4TREEนี่ครับ เนี่ยใส่โฟ
แต่คือว่างามว่าซั่นเถาะ
ครับถือว่างามครับ แปลงนี้ของพ่อวัฒนาก็ประมาณ20ไร่นะครับแปลงนี้
โอ้แปลงอ้อยตรงนี้นั่น
ประมาณ ครับประมาณ20ไร่นะครับ แล้วก็เฮาก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆว่าหลังจากที่เฮาใส่ไปแล้วนี่มันเป็นจังไดแน่ แล้วก็ ว่าเป็นจังได
ใส่จริงบ่งามจริงบ่ผู้ลางคนถามมาว่างามอีหลีบ่
ใส่จริงบ่งามจริงบ่นะครับ เจ้าแล้วก็เจ้าเฮ็ดอีหลีบ่นะครับ
เจ้าได้เป็นเกษตรกรอีหลีบ่
ครับ
นี่ก็คือ
คือผมเฮ็ดจริงทำจริงนะครับนี่คือผม
เกษตรอีหลี เฮาปลูกอ้อยมันนี่ก็โดนเลยเนาะ
ครับปลูกอ้อยมานี่ก็โดนแล้วครับ
ก็คือเฮาก็ลองหลายๆวิธีจนกว่ามันจะเป็น
ครับแต่ก่อนก็เฮ็ดอ้อยก็ลุบผู้ใดก็ว่ามันลุบนะครับแต่ว่าพอเฮาบ่ได้ศึกษา เที่ยงแท้เฮาบ่ได้ศึกษาแบบแนวแน่นะครับว่ามันเป็นหยังคือรูปคือหยังสิครับจริงๆแล้วเฮาเฮ็ดดีนะครับตกไร่ละ20ตันนะครับ
อ่า อืม
นี่ไร่หนึ่ง20ตันถ้าตันละ 1,100 ก็ ตันละพันนี่ก็20ตันก็ 20,000 นะครับต่อไร่นี่ครับนี่ครับ
20,000 โอ้ไร่ละ20,000ก็เอาเด้
ครับนี่
ขายข้าวยังได้ไร่ละ
มันจะตกอยู่ประมาณนั้นนะครับ
อืม
เนี่ย อาจจะถ้าดูแลดีๆเนี่ยก็ประมาณ25ตัน
อืม
ถ้าดูแลพอปันหนึ่งเนี่ยก็18ตันนะครับ
โอ
ต่อ้ไร่นะครับนี่ต่อไร่นะครับ
ต่อไร่ โอ้
นี่พูดถึงว่านี่ครับ
นะครับ
แต่ว่าผมก็เปิดใจมาใส่4TREEก็เพราะว่าปุ๋ยมันแพงนะครับ
แพงโพดปุ๋ยก็ได้
มันก็ เมื่อก่อนไปถามก็ 1,600 เพราะว่า
สอบหนึ่งกับ1,600โอ้ยต้องบ่ได้เลยพี่น้องนะครับ
1,600ครับ สูตรสีถึกๆแน่ก็ 1,100 1,200 ครับ
อ่า
สู้มาได้เลยนะครับบัดนี้เท้าซื้อ4TREEนี่เนาะ
อ่า
เขาฉีดได้20ไร่นะครับ
โอ
นี่
้
600 บาทนี่
อ่า
ฉีดได้20ไร่นะครับ
20ไร่
ครับ
แสดงว่าซ้ำดิน20ไร่นี่ซองเดียวนี่คุ้ม
ครับคัน20ไร่นี่ซองเดียวนี่คุ้ม
อืม
หนึ่งซองต่อน้ำ800 ลิตรนะครับ
ปาติโท
แล้วก็1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนี่ครับ
อืม
1ช้อนต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตรนี่ครับนี่
อื ม
แต่ว่ามันประหยัดนะครับบัดที่นี่ถ้าเป็นปุ๋ยนะครับ ใส่1ไร่ต่อ1สอบ
โอ้
ไร่หนึ่งใส่3ครั้งนะครับ
โอ้
3 ถึง 4 ครั้งนะครับนี่
เออ
ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ
อ
ก็ลองคูณเบิ้งสอบละ
ืม
1,600 คูณ4ครับลองเบิ้งว่ามันจะเป็นเท่าใดนะครับ
โอ้
แต่ว่าถ้า4TREEเฮานี่ ซองนี่ใส่1ซองนี่ครับ1ซองต่อน้ำ20 ลิตรหรือ
อืม
โอ้หนึ่งซองต่อน้ำ800 ลิตร
นะครับหรือ1ช้อน
หรือ1ช้อนนี่ครับต่อน้ำ20 ลิตรนี่
ก็คือจะลดปริมาณของปุ๋ยลง
ครับลดปริมาณ
นะครับหรือว่าเราบ่ต้องใส่เลยก็ได้
ครับ
ก็คือเพราะว่าเฮาฉีดนี่ก็คือมันจะบ่ได้สูงปานนี้
ครับ
เฮาจะฉีดก็พอกะเฉพาะตอนที่มันต่ำๆ
ตอน อ้อยหน่อย <laughs> อ้อยหน่อยครับ
คือตอนนี้ไปฉีดบ่ได้พี่น้องมันงามแล้วมันใหญ่แล้วพี่น้อง
ตอนนี้ มันงามนอกจากมันขึ้นไปจนนั่นแหละครับ
อืม
นอกจากมันเป็นลำแล้วที่มันเห็นช่องนะครับที่มันเห็นช่องนะครับพอต่อไปมันจะขึ้นไปสูงถ่วมหัวพูน
อ่า ท่วมหัวครับ
เขาอาจจะเขาได้เขาอาจจะสีดอีกรอบนึงก็ได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้นั้นเขาบ่ได้แน่นอน
ตอนนี้เขาไม่ได้แล้วครับตอนนี้เขาไม่ได้แล้ว
บูเขาบ่ได้พี่น้อง
อ้อย 4 เดือนนะครับ
นี่
คุ้มยาเรียบร้อยครับคุ้มยาเรียบร้อยครับ
คุ้มหญ้าเรียบร้อยครับ
นี่
เกิดก็ปล่อยไปเลย
มันก็เกิดบ่ปานไหนเพราะว่ามันสูงแล้วนะครับอ้อย
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆจังหน่อยครับพี่น้องครับ
ย่างเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง <coughs> ส้มเบิงนี่ว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ครับ
นี่ครับ
ความเจริญเติบโตเร็วครับ ความเจริญเติบโตเร็วนะครับ
เติบโตเร็วเนาะ
นี่ครับความเจริญเติบโตเร็วนะครับ
งามๆไปเลย
บางคนก็บ่เชื่อเนาะว่า ซองน้อยๆนี่เจ้าคือสิดีโพดแท้
เออ
บาดนี้ข่อยอยากใส่สักสองมันแฮ่งสิงาม
เออ อืม
บ่แม่นนะครับใส่สองนี่ <laughs> อ้อยจะใบด่างนะครับนี่
เออมันงามโพด
ถ้าใส่สองนี่มันจะงามโพดนี่
อืม
นี่เบิ่งถ้า
คันใส่หลายโพด
นี่ ถ้าใส่หลายมันจะเป็นจังซี่ประมาณนี้นะครับนี่ถ้าใส่หลายนี่ครับเพราะ
โอ้
ท่านอาจจะว่ามันคือสิแห้งแท้นะครับ
เออ
อันนี้คือแบบว่าทาไปจี้ใบบ่ได้
อืมไปจี้ใบบ่ได้ต้องไปปล่อยเอาเนาะ
ครับต้องไปโปรยไปปล่อยเอาครับต้องไปแจงแห้งแจงแห้งนะครับ
อ่า อืม
แต่เฮาแบบไปจี้ต้นนั้นจี้ต้นนี้ย่านมันบ่ได้กินบ่ย่านมันบ่ได้กินย่านมันบ่งามนะครับ
ไปจี้ย่านตั้งแต่บ่งาม อืม
บ่ได้นะครับ ใบด่างถึงขั้นตายได้นะครับ
โอ้
คือประสิทธิภาพมันแห้งนี่ครับ ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจนะครับก็สั่งจองได้นะครับ
อ่า
1 ซอง600 บาทนะครับ หรือจะเป็นกล่องนะครับ
แถมเสื้อ
ซื้อ1กล่องแถมเสื้อ1ตัวนะครับราคา
อ่า
4,500 บาท
นะครับ
ส่งถึงที่นะครับเก็บเงินปลายทางนี่ครับ ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งจองได้นะครับเบอร์โทรก็ 0986269116 ครับ หรือจะซื้อ3ซองนะครับ3ซองกับ 1,500 เนาะ
อืม
ซื้อ3ซองก็ 1,500 บาทนะครับนี่ส่งถึงที่นะครับเก็บเงินปลายทางครับ
ดีเนาะ อืม
ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสั่งได้นะครับ
อืม
หรือฟังบ่ทันก็บอกไม่ครับ
ครับ
0986269116 นะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำแน่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เพราะว่าเฮาเป็นช่องที่เปิดใหม่เนาะ
เป็นช่องที่เปิดใหม่เป็นช่องที่ให้ความรู้
ครับเป็นช่องที่
ครับเกี่ยวกับเกษตรกร
ครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกษตรกร
บ่ว่าสิเป็นมันเนาะเป็นมันเป็นอ้อยทุกอย่างเนาะ
ครับ เป็นมันเป็นอ้อยหรือเข่าครับ
ข้าวนะครับเดี๋ยวเราสิไปตะลุยสวนข้าวจักหน่อย
ครับ
นะครับ
ฉีดเข่าก็ได้นะครับฉีดมันสำปะหลังก็ได้นะครับ
ฉีดข้าวก็ได้ พืชทุกชนิดสามารถฉีดได้
ครับฉีดพืชผักกินก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
ชีวภาพจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ
อืมก็คือบ่มีพิษมีภัย
นี่ครับ ครับมันบ่มีพิษมีภัยนะครับ
บ่มีพิษมีภัยสามารถฉีดได้ตามสบาย
ครับฉีดได้ตามสบาย
ผู้ชายก็ฉีดได้ผู้หญิงก็ฉีดได้เนาะ
ครับนี่ก็ฉีดได้ผู้ชายก็ฉีดได้นะครับ
นะครับ ก็ถือว่าคุ้มเนาะกับการ
ครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะมันฉีดง่ายนะครับ
อืม ก็คือตอบสนองต่อช่วงนี้ก็คือปุ๋ยราคาแพง
ครับปุ๋ยราคาแพงนะครับเขาต้องหันมาใส่
ไผก็สู้ อ่า
4T เนาะ
พี่น้องผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยข้อยคือสิกล้าใช้ปกติข้อยใช้ตั้งแต่ปุ๋ยนะครับก็คือพี่น้องยังบ่ทันเปิดใจ
แต่ก่อนเราก็คิดว่า
นะครับ
ไอ้พืชมันกินอาหารทางหากเนาะ
เออ
อาหารทางหากทางหากทางหากนี่ มันบ่แม่นนะครับ ต่อไปมันก็คือว่ามันกินอาหารทางใบนำนะครับมันกินอาหารได้สองทางทางรากแล้วก็ทางใบนะครับ
โอ้ อืม
เพราะว่าตะกี้เราคิดว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วมันยังงามใส่ปุ๋ยแล้วมันยังงามนี่นะ
โอ้
จริงๆแล้วถ้าเขาฉีดพ่นนี่แห้งดีครับเพราะมันได้กินเลยนะครับ
โอ
มัน้จะบ่เสียหายหญ้าก็จะบ่ได้กินเพราะเขาฉีดใส่ต้นมาเลยนะครับเนี่ยเขาฉีดใส่ต้นมาเลยมันก็จะได้กินนะครับคือได้กินทันท่วงที่เลย
เออ เออ อืม อืม อืม
ระยะเวลาฉีดนะครับ จากตี 5ฮอด3 โมงเช้านะครับ
โอ้มีระยะเวลาในการฉีดนำ
หรือ 3 โมงกว่าๆนะครับนี่ครับประมาณนี้แต่ว่า ถ้าเลยหั่นผมบ่แนะนำนะครับ ถ้าเลยหั่นก็คือบ่แนะนำ เพราะว่าแสงแดดมันจะ พอพ่นไปมันจะแห้ง พืชเฮาจะบ่ได้กินเต็มที่
โอ้
แล้วก็
มันก็มีเวลาอยู่เนาะ
ครับ มีเวลา แล้วก็หลังจากไอ้ประมาณเที่ยงๆ แถวๆ 4-5 โมงนี่เพิ่นก็จะพักผ่อนนะครับ ประมาณนั้น เพิ่นจะพักผ่อนไป แต่ว่าจะฉีดได้อีกรอบหนึ่งก็คือยามมื้อแลงนะครับ 4 โมงแลงฮอด 6 โมงเย็นนะครับ 4 โมงแลงฮอด 6 โมงเย็นนะครับ เฮาก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง แล้วบ่แล้วเฮาก็ยกยอดไปฉีดอีกมื้อใหม่ หรือเฮาอยากให้มันแล้วมื้อเดียวเฮาก็จ้างวานคนมาซอยนะครับ
คันพี่น้องที่เฮ็ดหลายเนาะ
เฮ็ดหลายนะครับ
เฮ็ดหลายแบบว่า โอ้ ข้อยคือสิฉีดไหวว่าซั่น แต่ว่าไปเปรียบเทียบกับการใส่ปุ๋ยกับมาการฉีดนี่ ตัวนี้ไปเร็วกว่า
ครับ ตัวนี้ไปเร็วกว่า เพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะครับ ฉีดจะบ่เมื่อย มันจะบ่มีแบบเมื่อยนะครับ
บึบๆไปเลยเนาะ
ย่างบึบๆไปเลยนะครับ ฉีดง่ายๆนะครับ นี่ เฮาฉีดเทื่อละสองร่องเลยนี่ นี่ครับ เฮาฉีดเทื่อละสองร่อง สองร่อง สองร่องเลยครับ
ย่างไปเลย
ครับ นี่ เบิ่ง
โอ้
เบิ่งนะครับ เบิ่งแต่ละช่องนะครับ นี่
โอ้ หนาตึบเข้าไปบ่ได้เลยนี่
หญ้าบ่เกิดเลยตอนนี้นะครับ หญ้าเกิดบ่ได้เลยนี่ครับ นี่ครับ
เข้าบ่ได้พี่น้อง มันคาย มันหนาแฮง
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม
ช่อง YouTube เนาะ ช่องหยังก็ครับ
ช่อง YouTube ของพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ บ่ว่าจะเป็น 4T นี่ครับ คือถ้าว่าบ่จักราคาก็บอกใหม่ก็ได้ครับ
ครับ
หนึ่งซอง 600 บาทนะครับ หนึ่งซอง 600 บาท สามซอง 1,500 บาทนะครับ
โอ้ถือว่าอีก
แล้วก็ หนึ่งกล่อง 4,500 บาท แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
เสื้อสวยๆนี่เนาะ
เสื้อสวยๆนี่ครับ
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าเสื้อนำโชคครับ เขาเอิ้นว่าเสื้อนำโชค ถ้าผู้ใดมีเสื้อกะ เสื้อ 4T
ครับ
กะจะรวยๆ ว่าซั่นนะครับ
ครับผม
เอา ขอบคุณพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
เอาไว้พบ
เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับ จะทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ
เดี๋ยวคอนเทนต์หยังเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เออครับ อ้าว
โอเค
สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบพ้อคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ